เฮ้ยคุ้นมากเลยอะ
กูรู้แต่กูไม่รู้ชื่อเพลง ก่อนให้ก่อนก่อนให้ก่อน
ไอเพลงนี้เป็นมาจากนักร้องที่มีร่างโคลนนิ่งอาจจะตายไปแล้วแต่ว่าแบบมีร่างโคลนแล้วแบบกลับมาใช้ร่างโคลน
คนอะไรไม่รู้
ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก เอ๊ะอะไรอะ search อะ
search ไม่ได้ search ไม่ได้ search
ยอม
สวัสดีครับทุกคนด้วยนะฮะ
ครับ
คอนเทนต์ในวันนี้คือ ลืม <laughs> ทาย intro
ทายซินี่เพลงอะไร
อ๋อก็ได้ อันนี้ก็ได้นะทายซินี่เพลงอะไรนะครับคือกติกานี่นะเราเข้าเรื่องเลยนะทายเพลงจาก intro เฉยๆไม่มีเนื้อร้องมีปะ
ไม่มีเนื้อร้อง
ไม่มีเนื้อร้องนะ
มีแค่แอะเดียวแอะ
โอ้ยเรื่องนี้ผมง่าย
จริงเหรอวะ
ใช่
คือมึงเป็นคนง่ายๆ
ใช่
คือแบบใครชวนไปไหนไปหมด
ถูก
คนละเรื่องก็ตามนั้นฮะคือเราแค่ทายเพลงจาก intro ที่มันขึ้นเอาง่ายๆนะถ้าเองฟังเพลงแล้วกดข้ามอ่ะแบบเป็นเนื้อร้องเลยเองจะไม่รู้ intro เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฟังจาก intro ทุกคนฟังเพลงจาก intro อยู่แล้วไม่ยากไม่ยาก
มีธีมไหมวันนี้มีธีมไหม
อันนี้ไม่แน่ใจ
มีธีมยุค 2000 ต้นๆให้น้องหามาเป็นตั้งแต่ปี 2000 ถึง 2010 ก็คือเป็นช่วงแบบยุคที่เราแบบกำลังเด็กๆอยู่เลย
กำลังเติบโต
กำลังประถมอยู่เลย
อ่ะแบ่งทีมก่อนเราเล่นกันไปทีม2ทีมดีกว่า
ครับ
น้อยออก
ออกก่อนเลย
ออก
อ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวกูอยู่
ที่
เดิม
เขาเพิ่งบอกว่าออกก่อนเลย
กูอยู่ทีมมึง
ได้เหรอ
นี่
เหมือน
แก๊งหยินหยาง
แก๊งหยินหยาง
กูแก๊งหยางหยิน
เฮ้ยโดมเรื่องเพลงนี่มึงรู้ไหม
รู้หมด
กูไม่รู้ชื่อเพลงเลย
กูรู้หมดอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
มึงฟังเพลงมาเยอะ
กูฟังมาเยอะ
ก่อนตอบทำไงเอา
ก่อนตอบยกมือ
ง่ายดี
ซื้อโอเคมา
อ่ะเริ่มเลย
ผู้หญิงร้องแน่นอน
แน่นอน
พวกคามิคาเซ่แบบ
น่าจะ feel
สมัยนั้น
เฮ้ยคุ้นมากเลย มันต้องเป็นอะไร love love อะไร
ฮุลลาฮุลลา
เดินเพียโอ้โหเฮีย
เอามึงยกมือเลยมึงยกมือเลย
ไม่รู้อะกูไม่รู้ไม่เคยฟัง
เรื่องเพลงนี่มึงรู้
รู้หมดกูรู้หมด
จริงเหรอ
ใช่
มึงฟังเพลงมาเยอะ
กูฟังมาเยอะกูไม่รู้ไม่เคยฟัง
เฮียเพลงนี้กูไม่เคยฟัง
คุ้น intro แต่ว่าไม่รู้ว่าชื่อเพลงชื่ออะไร
มันน่า love
มันเป็นวงน่าจะหนึ่งในคามิคาเซ่กูว่าเอาแล้วกูไปคุยกับพวกมึงทำไมน่าจะเป็นหนึ่งในคามิคาเซ่
ใช่
ตอบคนละข้อมา
ตอบคนละข้อคนละคำไม่ได้ก็ไม่ได้ นี่อันนี้ทั้งหมดมีกี่เพลงอ่ะ
ทั้งหมดมี
15 เพลง
15เลขคี่
อ่ะกูตอบก่อนนะ LOVE
มองทางนู้นไม่มีเจ้ามองทางนี้
ผิดค่ะ
สภาวะโลก love love อยู่
สภาวะโลก love ชื่อเพลงนี้ป่าวะ
ใช่
อ่ะคำตอบคือ
ผิดค่ะ
โอ้โหไม่มีถูกเลยเยอะ
คำตอบคือ
เฉลยครับ
เด็กมีปัญหา
เด็กมีปัญหา
เด็กมีปัญหา ไปไม่ได้ เลยเธอปล่อยไปต้องเพลอเพลอเพลออย่าไปรักใครใคร
ศูนย์ครับศูนย์
ศูนย์
ต่อไปต่อ
ไป
ไปโอ้ย
เฮ้ยก่อนกูก่อน
ไอ้เหี้ยความเชื่อ
คาม
ความ
รู้ เฉลยครับเฉลย
ยาพิษค่ะ
อะไร
ไม่ใช่
พี่ พี่ ใช่พี่จะตอบยาพิษ
จะตอบยาพิษเมื่อกี้
เฮ้ย
มึงคลามทำไม
ไม่เมื่อกี้กูแค่อ่อนให้เขาไง
อ๋อ
เป็นยาพิษไง
อ๋อ
ใช่
สรุปว่าอันนี้พี่ได้ไหม โอเคอันนี้ไม่เป็นไรทุกคนกำลัง
ไม่เป็นไรเลย
กรรมการรับจ็อบแรก
อ๋อแล้วคือเขาบอกผิดให้หนูบอกผิด
ใช่เป็นคำตอบที่ผิดค่ะก็คือยังไม่ต้องรีบเฉลยไม่ต้องรีบพูดคำตอบรอแค่แบบผิดค่ะถูกค่ะอะไรเงี้ยยอมย่างยอมให้เฉลย
แฟนบริษัทจริงไหมเนี่ย
ว่าไม่กูไม่ได้ไปดูด้วย
ก็คือเอะมามึงตอบคามคนแรกเลยเนี่ยคาม
ชีวิต
คาม
ติ๊กติ๊ก
เพลงที่สาม
เฮ้ย
รู้
โอ้ย
จำชื่อเพลงไม่ได้
โอ้โห
ชื่อเพลงอะไรวะ
เฮ้ยรู้ แต่กูไม่รู้ชื่อเพลง
กวนตีนเข้ามาแม่ง
โอ้ยเฮ้ย
คอยเธอมาคอยเธอมา
เจอ
Tattoo Colour แต่ไม่รู้ชื่อเพลง
ใช่ไง
ใช่
ซินเดอเรลล่า Tattoo Colour ครับ
เออเหี้ย
คำตอบที่ถูกค่ะ
Tattoo Colour
ใช่มันติดอยู่ที่ปาก
เที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอกันลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอไม่ทันร่ำลา
เอ้ย2-0แล้ว
โอ้โห ไอ้นี่มันอ่อนให้
อ๋อ
กูนี่โง่เอง
ก่อนให้ก่อน
อันนี้คือเรื่องเพลงคิงมันจะไม่ได้พุ่งขึ้นมาไง
ฟังมาเยอะ
เพลงต่อไปนะคะ
ดูกันแล้ว
กระเป๋าแบรนด์แฟนยิ้ม หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในปากเก้าก
ระเป๋า
ไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่
นะคะเพลงที่5นะคะ
อุ้ยหาแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่สู่บัตรโซมัน
ชื่ออะไรชื่อเพลงอะไรตอบไม่ถูกนะ
ไอเพลงนี้เป็นมาจากนักร้องที่มีร่างคนนิ่ง เขา
ไม่เคยแก่
ไม่เคยแก่
เขาไม่เคยแก่
เขาคือสตาร์อายุไว้เท่านี้คือจริงๆก็มี
พี่บี้เดอะสตาร์
ถูกไหมอะไรเขามีทฤษฎีว่าคนคนนี้เนี่ยคือเป็นนักร้องที่แบบอาจจะตายไปแล้วแต่ว่าแบบมีร่างโคลนแล้วแบบกลับมาใช้ร่างโคลน
แล้วทุกวันนี้เรายังเรียกเขาว่าพี่อยู่
ใช่
ทั้งที่เขาอายุ50แล้วรุ่นปู่แล้ว
60แล้วค่ะ
60แล้ว
ไตรภพครับ
เอาตอบแล้วใช่ไหมโอเค
ไม่ใช่คำตอบคือ
Loving you so much
เพลงชื่ออะไรวะ So much very much ของเบิร์ดของพี่เบิร์ด
เพลงค่ะยังไม่เต็มเพลงเลย
ไอ้เหี้ยไม่ถูกเหรอ
Too Much So Much เฮ้ย
เอามา too much so much very much
แค่ very much เดียวเอง
Too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอที่ไหนถึงยาว
เพลงที่ 6 นะคะ
เฮ้ยตามไม่ทันหน่อยเว้ยหลังนั้นอะ
นี่ที่เธอตกอะชิมิชิมิ
ถูกต้องค่ะ
ที่เธอตกเข้ามาตักมาจับน่ารักชิมิชิมิเพลงนี้กูต้องเคยเต้นตอนป.6 เว้ย
เข้าไปใกล้ชิมิชิมิ
ที่เธอตรงเข้ามาทักเพราะฉันน่ารัก
ชิมิชิมิ
แล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไร
ชิมิชิมิ
กี่แต้มนะกู2อ้าวมึงจำแต้มเลยไม่ได้ลดนะ
กู3หรือเปล่า
ใช่
กู3มึง1นะ
2
ตอบอะไรมาบ้าง
เป่าแบนแฟนยิ้มกับชิมิชิมิ
ใช่
อันนี้ตอบมาเราเล่นกันมา6ข้อแล้วเหรอ
ใช่
6ข้อ
คนเลย
นี่7แล้วนะผู้ชมทางบ้านครับจนดูจนถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วเราเล่นไปด้วยกัน
ค่ะเพลงที่ 7 นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยอุ๊ย
หนึ่งขอฟังได้เลย
ต่อ
ไม่ใช่อะไร
ลืมชื่อเพลงมึงเล่นเนี่ยมึงรู้ชื่อเพลงไหม
รู้
เอามึงก็ชัดเลยตอบดิ
ยังคิดไม่ออก
เฮ้ยสัตว์มึงรู้หรือมึงไม่รู้เนี่ย
อ้วนตีนเข้ามาแม่
กูไม่รู้ชื่อเพลง
ความรักหรือเปล่าครับ
ตอบแล้ว
ไม่ใช่ความรักไม่ใช่อย่างนี้กูกำลังคิดอยู่มันมีอยู่2 3เพลงในหัวเลยอะ
กี่ครั้งกี่คน
มึงช่วยกูเลยไหม
นั่นแหละชื่อกูคนที่ถูกรัก
นั้นเธอต้องเดินอยู่
มึงตอบก่อนกูว่าไม่ใช่หรอกเอาแต่มึงตอบก่อน
คนที่ถูกรัก
เป็นคำตอบที่
ใช่
ถูกค่ะ
แล้วเราไปใบ้ให้เขาด้วยไง
อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ
จอนเก่งทุกคนผมอะเชื่อใจจอนยังไงก็ถูก
ตอบก่อนกูว่าไม่ใช่หรอกมึงตอบก่อน
ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ย
ครึ่ง
ค่ะเพลงที่ 8 นะคะ
โหมา 1 2 3 4 เลย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะกูรู้ของใครแต่ว่ากูจำชื่อเพลงไม่ได้
เอ้ยไอ้ของพี่บี้ของพี่บี้
ใช่แต่กูไม่รู้
จึงก็น่ารัก
มึงอะไปบอกมันตอนเนี้ยเฮ้ย
จังหวะหัวใจ
เออ
คือกูรู้นั่นนี่ใช่มันแบบนี้เพลงชื่อว่าอะไรวะ
เอาเป็นจังหวะยังไง
มันชื่อเพลงอะไร
จังหวะหัวใจ
ไม่ใช่ฉันเป็นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม
เฮ้ย3 4แล้วเนาะเริ่มแล้วนะ
ชิว
อยู่ตอน2สุด
เฮ้ยคุณมากเลย
เฮียเคยฟัง
ไม่ค่อยคุ้นเลยวะ
ยอมยอมเฮียเลยวะ
ยอม
ไอเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงของไอ้คนนี้เว้ยกูจำแค่ชื่อคนร้องได้จำแต่จำ
ไอโดมเข้านะจำหลุดเฟรมหลุดเฟรม
คือกูจำชื่อคนร้องไม่ค่อยได้แต่เขาเนี่ยที่เขาจะร้องเพลงไอ้ตอนนั้นนะตอนนั้นเขาผอมมากเขาผอมมากแล้วเขาจะเจาะปากอย่างงี้ แล้วหูอันนี้ดำๆ
เล็กโทเล็กโท
พี่แนป
เออเล็กโทสเปกใช่ของเล็กโทสเปกแต่กูไม่รู้ว่าเพลงอะไร
กูฟังเล็กโทอยู่เพลงเดียว
เฮ้ยคือเพลงเล็กโทกูฟังอยู่2เพลงแต่กูฟังแต่เพลงที่มันวากเยอะๆไม่เคยฟังเพลงช้า
ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะแต่ว่าแค่เดาว่า
หรืออาจจะไม่ใช่เล็กโทเราอาจจะผิดคน
น่าจะผิด
ทำไมเราไปช่วยเขาอะ ทำไมเราไปช่วยเขาอะ
เราไม่รู้ทั้งลูกคุณ
ไม่รู้ใช่ยอมดีกว่า
อันนี้ผมยอมครับ
ยอมครับ
ไอ้ยยังไม่เฉลยนะ
ขอใช้ทาแซม
อยากลองแบบว่าเอาซาเซียมมาใช้ไอ้เคียต้องนั่งโหลดกันอีกโอ้ย
มี
ไอ้จอนมีหายไปแล้ว
กูขึ้นละ
ใจน้อย
โอ้
ไม่รู้จัก
AB Normal
AB Normal
AB Normal
รักก็คงไม่ห่วงอย่างนี้
อันนี้4กับ3ใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย
โอ้ย
รู้เลยซักซีด้วยครับเทพนี่เลย
คนอะไรไม่รู้
ยิงโตยิงดูน่ารัก
ชื่อเพลง
ยิ่งโต
ยิ่งโตยิ่งสวย
โอ้ย
เรานะมันเด็กซักซีหรอเพื่อน
ใช่ เรามันดูตอนที่ซักซีจับมือพี่ตูน
ใช่
แล้วเราก็ตอบเพลงยาพิษติดเป็นข่าว
เพลงนี้แบบสมัยป .5
เฮ้ยช่วงนั้นแอบชอบผู้หญิงด้วยนะช่วงแบบฟังเพลงของซักซีเลย
ก็เลยไปบอกชอบเขาแล้วเขาก็ชอบกลับ
กูดูซักซีดอ่ะกูหัดเล่นกีตาร์จีบสาวเพราะซักซีดเลยนะเว้ย
แล้วทุกวันนี้ก็คือจีบสาวติดคนนั้นยังอยู่เขาเป็นแฟนทุกวันนี้
ไม่
ต่อ
ที่11นะคะ
11
ใช่ มันเป็นไร
เฮ้ยอย่าเพิ่ง นึก
ลงรักคนมีเจ้าของ
โอ้ตายตาย
มันหลงไม่มีค่ะ
เอ้า รักคนมีเจ้าของ
มันไม่ถูกเหรอ มันไม่ถูก
ชื่อเพลงรักคนมีเจ้าของ
แล้วคือพี่ผิดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
รักคนมีเจ้าของ
กรรมการ New Normal อาจารย์ กรรมการ New Normal
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้านทั้งที่รู้ตัว
พี่ไม่ได้คะแนนเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
มันต้องเป๊ะ
มันต้องเป๊ะไง
เย่เย่กูนำมึงแล้วนะเว้ย
จีเพมันแม่นเดี๋ยวนี้
ที่นำได้เพราะอะไรวะเพราะกูหลง
บอกแล้วอย่าไปหลง
มึงเลยนำเลยไง
โอเคค่ะเพลงที่12นะคะ
ไอ้จอนหน่อยดิ โอ้ยากเลยมึงเอากันเลย
ฉันมายินดีให้กับเราไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเราไปบอกเขาทำไมล่ะนี่บอกว่าใช่ดิ
เอาแล้วไอ้เชี่ยซุบซิบซุบซ่ากันแต่ทำเป็นมีความลับกับเพื่อนเดี๋ยวนะ
อยากฟังอีกรอบหนึงครับ เปิดมาแม่งก็เหมือนเลเซอร์เฟกอะตอนแรกอะ
มึงก็เล็กโทอย่างเดียว
มึงก็เลยโทรอย่างเดียวแล้ว ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารัก
ไม่เคย
ใช่เพลงนี้แหละเพลงนี้แหละใช่ใช่
ไอ้เหี้ยเสียงร้องก็ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่จริงจริง
ผู้หญิงกับผู้ชายอะเสียง
เวอร์ชันใหม่
ใช่ไหม
มึงตอบดิ
cover
cover
ที่กูไม่รู้จริงนะเนี่ย
ยังไม่รู้
ของแบเชอร์ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ผม
วงไหนวะเนี่ย
พี่ยอมนะพี่ยอม
ยอมยอม
นี่ยอมยัง
ยอม
ยอมไอ้โดมยอมเอ๊ะอะไรอะ search อะ
เซิร์ฟไม่ได้เซิร์ฟไม่ได้เซิร์ฟ
ยอมยอมยอมมา
search
ใช่
พูดชื่อเพลงมาปุ๊บรู้เลย
เฉลยนะคะ เพลงเสียดายของค่ะ
ไม่เคยฟังอันนี้ไม่เคยฟังจริง
เสียใจของไม่เคย
อันนี้ไม่เคยฟังเหมือนกัน
กูว่าถ้าฟังทั้งเพลงแล้วจะจำได้
ใช่ต้องรอท่อนฮุก
เออ
ปล่อยเธอผ่านไปไม่ได้หรอกไม่รู้จักเธอไม่ได้หรอกแม้เรา
เอาต่อไปเลย
เพลงที่13นะคะ
โอ้จะจบแล้ววะ
เร็วแล้ว
ผู้หญิงเหรอ
อ๋อ พี่กอนพี่กอนพี่ยกก่อน
กรรมการไม่ได้ดูกรรมการไม่ได้ดูกรรมการไม่ได้ดูกรรมการ
ห่าง
เห็นแล้ว
ไอ้ที่ยกก่อน
ของใครของใครของใคร
ไม่แต่
ของใครของใคร
ฮะเอ้ยเขาไม่เกี่ยวดิของใครห่างกันสักพักครับ
ถูกต้องค่ะ
ไอ้เหี้ยคือกูอะมีหน้านักร้องมาแล้วมีท่า ไอ้เหี้ยที่เขาเต้นอะที่เขาเต้นกันเมื่อก่อนไอ้สัตว์มีท่ามาแล้วแต่กูอะไม่รู้ชื่อเพลงไอ้เหี้ย
มา
หวาย
เลย
ของหวายของหวายใช่
เออหวาย
กันสักพักห่างกันสักพักเพื่อจะไปรักคนอื่นมากกว่า
เพลงที่14นะคะ
ชิบหาย
เฮ้ย ไป
ชื่อเพลงอะไรวะ
ฟลัว
ฟังให้จบอ่ะ
ตื่นตื่น
ฤดูที่ฉันเหงาฮะเหงาเหงาเหงา
เลยตอบไม่ดี
เหงา
ถูกต้องค่ะ
เท่าไหร่แล้ววะ
ตื่น
อ่ะ
นี่
5 6
ถ้าเสมอเนี่ยให้กรรมการหาอีกข้อหนึ่งไหม
เอาเดี๋ยว
โหได้เดี๋ยวดิ5 6อ่ะ
ไอ้
เออโดนนำเหรอ
5 6มันนำหก
เขานำค่ะ
นำเหรอ
ก็ที่บอกก็ที่มันหลงไอ้เหี้ยนำเลยแม่งหลงทีนำเลย
ใช่
เพลงสุดท้ายนะคะ
เฮ้ยกูตาย กรุณาฟังให้จบครับ
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยโหเพลงตำนานกูเลยเนี่ย
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำ
มึงแรปได้เปล่ามึงแรปได้เปล่า
การุณาฟัง
หลับตาลงไปให้ได้ไม่ได้เธอที่ฉันมันก็จะว่าคิดถึงเธออยู่เป็นมันจะใจมันจะลอยไปหาเธออยู่เช้าค่ำไม่รู้ต้องทำยังไงเฮ้ยกูหลับได้
เป็น ไง
น้องปอเปิดบีทให้หน่อย
หลับตาลงไปให้ได้ไม่ได้เธอที่ฉันมันก็จะว่าคิดถึงเธออยู่เป็นมันจะใจมันจะลอยไปหาเธออยู่เช้าค่ำ เอามึงต้องหายข้อใช่ไหมเนี่ย
หาข้อนี้
เปิด YouTube เลยเปิด YouTube
เนี่ยเปิด YouTube แบบนึกเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งในยุคช่วงที่เรากำลังโตๆอ่ะเอาแค่ intro อ่ะแล้วก็กดหยุด
เพลงอะไร 90
ดูเดือดจังวะรอบนี้
3 2 1ค่ะ
ไม่เคยจะอยู่ในสาย
ไม่รู้
ตา
ไอ้กูจำเพลงไม่ได้เลย
เป็นแฟนคน
ไม่รู้จริงๆอันนี้ก็ไม่รู้จริงไม่เคยฟัง
intro เลยไปแล้วแต่ว่าเนื้อร้อง
เกี้ยวเป็นเกี้ยวชัดๆ
ห่วงเธอขึ้นมา
เอาจริงบางไม่ฟังเพลงบางแก้ว กูไม่ได้ฟังเพลงบางแก้วเลยอ่ะ
ฟังว่าพี่กูล้วนๆเลย
เคยฟังแต่ว่าจำเนื้อจำ
ของเฟยฟางแก้วถูกแล้วค่ะ
ชื่อ เฮ้ยโดมช่วยมึงช่วยตอบเลยดิ
การคิดอยู่เนี่ยกูไม่เคยฟังนะเพลงเนี้ยกูตอบไม่ได้เลย
ไม่ได้
น่าจะ
เปิดเพลงต่อได้ไหม
เพลงต่อแล้วค่ะ
ผิดก็
นี่ชื่อเพลงนี่ชื่อเพลง
หมดหัวใจ
ผิดที่รักเธอ
ไม่ใช่ค่ะ
ผิดก็ตรงที่รักเธอ
ไม่ใช่ค่ะ
มึงแค่เติมก็ตรงเข้าไปเลยอะ
ผิดที่เผลอใจไปรักเธอ
คนที่รักคงใจไปรักทุกวันใจเราพอแล้ว
กูฟังเพลงไม่รู้เรื่องของมึงเลย
อยากเห็นเขาดี
ไม่ใช่ใจ ไม่ใช่อิจฉาแต่ว่ามันรักเธอ
ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
นั่นแหละนั่นแหละพี่ไม่ใช่อิจฉาแต่ว่ามันรักเธอ
ไม่ใช่ค่ะมันสั้นกว่านั้นมันสั้นกว่านั้น
แย่แล้ว
อ่ะกูต่อกันไม่ใช่อิจฉา
ดีกว่าถ้าเห็นเขา
แม่งทีมนี่แม่ง
มีสักเพลงไหมมีสักเพลง
มึงต้องเข้าใจกรรมการที่เขาแบบทำงานเที่ยงตรงอ่ะตั้งแต่หลงแล้วอ่ะเอาเป็นว่ากูแพ้เอากูแพ้ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนนะ
รอบหน้าเราต้องเจอกัน
เอ้ย
ถ้าชอบไม่ค่อยชอบอะไรละมีบทลงโทษไหมหรือว่าไม่มีก็พอ
ก็พอ
เขาแพ้เขาเลยพอ
ใช่เขาแพ้แล้วเขาผ่านไง
บทลงโทษก็คือที่ได้คิดไว้นะให้ไปเดาตูดคนที่ชนะ
โอ้ยเฮียไม่มีบทลงโทษก็ได้โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่มาดูจนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดติดตามเอาเจอกันคลิปต่อไปนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบาย
ไม่อยากเห็นเขาดีกว่าไม่ใช่อิจฉาแต่ว่ามันรักเธอ